ว้าว เฮินเฮิน เออบายบาย หนูหนูทำอย่างนี้ให้หน่อยดูดูหน่อยนี่ พี่เพชรพี่เพชรทำอย่างนี้ไหมนี่นี่น้องเพชร หนึ่งสองจำทำให้ดูหน่อยทำให้แม่ดูก่อน หนึ่ง สอง จำเอา อืมเดี๋ยวสั่งเนาะแอคติ้งลายโพดพุ่น มาเลย พุ่นพุ่น มายาม มาหาแม่สวนแม่ออกมาเบิ่งเคียงบิน ห้องไร มันจะลวกแซ่บเลย <laughs> นี่สวัสดีตอนเย็นค่ะ พี่พลอยนอนหลับ เออ นอนหลับ อืม ปุ่น จอมยุทธค่ะ จอมยุทธดูดูไม่เดินดีๆนะคะ จอมยุทธนั่นค่ะ เก่งมาก อืม จ้า ฮะ เดินเล่นกับแม่ค่ะ เล่นกับแม่ค่ะเพื่อน แข็งแรงหลายน้องเพชร กินข้าวก็กินหลาย กินข้าวดิ เอา โอ้ยมารถเหรอคะ แม่หนุ่มแม่หนุ่มอาร์ตเดินตามก้นมา เอารถมาฝากไว้ส่วนกลาง บ๊ายบาย เราต้องลัดทางนี้ เดินออกกำลังกายเลยค่ะ ฮึบ จะ เอ เนี่ย เนี่ยไปมาอุ้ยน้ำมันมีน้ำแม่ น้ำออกก่อนลูก ฝนตก โอ้มือขางนี่จับไว้เลย เข็นกว่าเก่า อืมขางซ้ายนี่ มันเป็นได้สี่หามือแล้ว ตัดออก
มา นั่ง คือนั่งเลยป่ะนี่
ได้จ้ะ
พูดเดียวอ่ะ
ไม่ได้ ต้องจับค่ะ นี่ แม่ต้องจับ แม่ต้องเอาขึ้นนั่งค่ะ
มา
ถ้าถ้าเขานั่งได้แต่ว่าแม่ต้องจับข้างหลัง
อ๋อโอเค
นั่งได้ ไม่จับข้างหลัง
เอ้ยไปจับข้างหลังพะนะ
อ่ะเอาขึ้นสิ คุณแม่เอาขึ้นสิอ่ะเอาหนูหันหน้าออกไป บ่ได้เออนั่นแหละนั่นแหละเออเขาจะนะเออนั่นแม่จับมือเขา แม่จับตรงมือแล้วก็จับเหล็กใส่กันเออ นั่นแหละเอ เน่นเน่นเด ลาลาเลลาเลนเด ไว้ สบายไหมลูก สบายปะ สบายสบาย สบายสบายขอดาวหน่อยสิ
ขอดาวก่อน
ขอดาวก่อน ขอดาวก่อน
เฮ้ยใหญ่
เอ้ย ว้าแม่ก็จับเออแม่จับเออ แม่มือมือแม่จับฝั่งนั้นด้วย
เดี๋ยว
เออ
ยานตก
จับเหล็กเลยค่ะทั้งสองเลยค่ะ โอเคจับมือเขาไว้
พ่วนน่ะเขาสิว่าจับแล้ว
<laughs> จอมจอม
ตก ตก
ตกพอนะ ฮึด อ่ะ อ่ะมามาขี่กับยายแม่แม่ถือกล้อง เออโอเค โอเค มา มาขี่กับยายดีกว่ามันจะได้สบายสบาย เดี๋ยวค่ะ แม่ดูนะ แม่ดูหนูนะแม่นะจึ๊บอ่ะ นี่ค่ะจับค่ะเออ นี่แม่เอ๊ เอ็น สบายสบาย
น้องเพชรค่ะพี่พลอยหลับ
สบายสบายบ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายเลยค่ะไม่ต้องกลัวตกค่ะยายจับไปแล้วนี่นี่ยายจับไปแล้วนี่ มันบอกกล้าวางมือ
อืม
เขารู้ เขารู้ว่ามันจะตกนะคะ ดิงดิงดิงขอดาวหน่อย ขอดาวหน่อยค่ะ ขอดาวให้น้องเพชรหน่อยค่ะ น้องเพชรพาคุณแม่มาเดินออกกำลังกายนะคะวันนี้
น้องเพชรขอดาวก่อน ขอดาว
ขอดาว
ดาว
ขอดาว อากาศดีดีเนาะ แบบว่าไม่มีรถ อยู่แบบ นี้
เงียบ
เงียบมาก เงียบมากมีแต่เครื่องบิน
อากาศดี
เจ้าน้อยเครื่องบินก็มาโอ้ ถึงฝ่า เนาะ สบายบ่ลูก
บิน
อืมเครื่องบิน
บิน เครื่องบิน
บิน เรียกแม่อืมบินมาบิน เรียกแม่สิ
จับ
โอ้ยจับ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 โอ้ยจับจับจับ
งู
อืม
หลับซะเนาะบ่นะ
หลับซะเนาะบ่ทันได้นอนดิน้องน้องพลอยนอนเหรอ
คือจั่งสิหลับอีหลี
เด้ หลับก็หลับไปเลยสิคะเอ เอ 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 เอรับให้เพื่อนเบิ่งเลยลูก เอ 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 มือไกวเซ
ใกล้แล้ว ตา
แม่นี่สิเหเพลงกล่อม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ ลูกความที่เจ้าโวยบินไปเลยเลยเลย มีความห่วงใย แม่ตามใจต่อยตลอดตลอดตลอดตัดตัด เที่ยวทางข้างป่าอ่อนลา ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาร้าปลาเก่า
สิหลับแล้ว
อย่าลืมส่งข้าวให้แม่บ้างเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ ป่าดงพงไพรขาม้ายางเหรอคะแม่แบกบ่
บ้านยายที่บอระบือมีชิงช้าหลายชุดเลย
เอาเหรอคะ เอามาให้หนูจากสุดแน่ เอาไว้อยู่ อยู่ขอนแก่น ขอนแก่นเอาไปไว้
หลังไม่
สารสูง เอาไปไว้สารคาม มีอยู่สามหม่อง <laughs> เจอกันเปิดวงนะคะ เจอกันกับน้องเพชรน้องพลอยนะคะโอ้คนละสีเลย
อย่าลืมเข้ากลุ่มป้าป้านะคะ เจอกันกับหนูกับแม่กับพ่อ เปิดวงนะคะ
<laughs> เปิดวงเจอกันกับหนูเลย หนูจะร้องเพลงหนูจะเต้นหนูจะร้องเพลงแม่ ออกพรรษา น้ำตาล้น ตัวให้ฮักและตัวให้น้องทาตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องทา
ขอบคุณป้าลีนป้าลีนส่งดาวให้
ขอบคุณค่ะ
ขอดาว
ขอดาว
เมื่อเกินสิบนาที
ขอดาว ขอดาว มาแล้วเครื่องบิน มาแล้ว
ว้าว
มาแล้วเครื่องบินมาแล้ว
ว้าว
เครื่องบินมาแล้ว คือฝันบ่ <laughs> มือมือเศร้านี่อยู่ ยังอยู่ห้วยเตยอยู่ดีๆตอนนี้มาอยู่รังสิตแล้ว
ไหนไหนไหน เครื่องบินมาแล้ว
ว้าว มายังมายัง
มาแล้วเครื่องบินมาแล้ว
โอ้ยทำไมไม่มีเสียงเลยแสดงว่าจะหลับแน่นอน โอ้ย ว้าว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก็ไม่ขึ้นเลยตอนนี้ รู้สึกว่าลมมันจะไปแล้วโอ้วายยังเหลืออยู่
บ๊ายบาย
ยังเหลืออยู่ค่ะ ยังเหลืออยู่ค่ะ ว้าว ว้าวว้าวว้าว พี่ยังกับที่เหรียญน้ำน้ำผุด นี่นี่รถคันดำๆ
ตี
เออ ไปว่ายน้ำกับหนูอ่ะ พี่อะไรไม่ไปโรงเรียนหรือเปล่าไม่รู้ หัดว่ายน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำให้หนูหนูมาแล้วนะ หนูมาแล้วนะ แล้วหนูมาเล่นน้ำด้วยพรุ่งนี้นะคะ หนูไปซื้อชุดว่ายน้ำก่อนนะ เราจะเล่นน้ำนะ
ไปซื้อห่วงยางหน่อยให้ก่อน
มีมีแล้วนะอยู่ซัมซุงเขาส่งมาให้แล้ว
บ่
เอาไปหมดเลยนึกว่าเป็นอะไรไม่รู้ที่ที่แท้เป็นห่วงยาง
อืม
ขอบคุณนะคะ เยอะเลย หลับหรือยังคะ
ใกล้แล้ว
แล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วจะไม่รอดแล้วใช่ไหม โอ้ยหลับคาสิงสา โอ้ย หลับคาสิงสา โอ้ย ประวัติศาสตร์เนาะเนาะ คายหน้าคายตาเนาะเนาะ นักกีฬาไงเออเหมือนตาขึ้นอย่าหลับอย่าอายเพิ่น เพิ่นสิว่าเฮาบ่แม่นจอมยุทธ อย่าหลับเป็นเด็ดขาดเด้อ ห้ามหลับ เด้อ เฮาต้องเก่งได้จอมยุทธ
ขอบคุณค่ะ รับเดี๋ยวเดี๋ยว
รับบัดนี้ตื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเล่น เล่นแล้วก็สิตื่นนอนอีกได้เห็นเป็นจังซี่
รอแม่เลยแม่ก็เลิกเที่ยงคืน
อืม
กำลังกายเป็นของเหลว
ยายได้กำลังเล่น ยายก็ได้กำลังแขนกำลังขาเล่น เอาร้านนี่ ไหวบ่ตาเงินตาขึ้นบ่ เห็นเครื่องบิน
ไม่แล้ว
มาอีกแล้ว
เครื่องบินมาอีกแล้ว
อืม มาอีกแล้ว ว้า
ว้า
ว
ว
ว้าว โอ้อีหล่าต้องขี่เคียงแล้ว ป้ายุ้ยป้ายุ้ยกับป้าวิวว่าจะเอาหนูขี่เครื่อง งวดหน้า <laughs> เจ้าหนูขึ้นเครื่องด้วยนะ ไหวไหมเนาะ ไหวไหมเนาะ สิบ่ว้าวว้าวว้าวขับเครื่องบินอยู่บ่ สิบ่เสียงขับเครื่องบินเขาเจ้าสิบ่เอาลงติ <laughs> ดงพงไพร เสียงนก ละเมอ หากใครเขาทำให้เพชรน้ำตาเออ ที่เอารักแท้ ถ้ามันรับปฏิขึ้นหนักแท้
หลับแล้วหลับตาแล้ว
หนักตรง รักแท้เยียวยา เอ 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 เอเอเอ เอ เอ โอ้ยหมดฤทธิ์แล้วพี่น้อง หนักไปทั้งตัวทั้งหัวเลยพี่น้อง แต่ว่ามือบ่ยอมวาง จอมหยุดข่อย โอ้ยวางมือในถอน วางมือในจอมหยุดเอ้ย
เอ็นดู มีไข่ด้วย
ไง ไงมาแล้ว
น้องหลับแล้ว เอ้า ค่ะ
เอาขี่บ่าใหญ่
บ๊ายบาย
พรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เจอกันนะน้องจะนอนแล้วนะ
หลับแล้วค่ะทุกคน เวลาเพิ่นล่ะนี่
ไว้
ห้าหกโมงแลง
ที่เห็นกลงกลอง ขวัญเอ้ยขวัญมา อย่าร้องไห้งอแง ที่บ้านที่เรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย สิเอาเดือนปากใต้ สิเอาไม้ลงชายคาแม่ธรณีพระแม่คงคา กอดวิญญาเจ้ามาจนใหญ่ หรือยัง หลับแล้วนะคะ
เพิ่นตายอยู่
ยัง รักไม่มี ข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป
เรียบร้อย
มีความห่วงใย ไม่ตามไปต่อย เที่ยวทางกลางป่าอ่อนลอย สวัสดีที่กัน
เสื้อหมอลำใจเกินร้อยเหรอคะ หน้างานหนูคิดว่าน่าจะไม่มี มันน่าจะมีแต่ไซส์ ใหญ่ๆหรือเปล่า
ปาราปาเจ้า
มีคนหลับค่ะ นอนตอนนี้บางทีก็ตื่นประมาณช่วง ตี สองตีสามแล้วแต่
แม่นค่ะ ตื่นประมาณนั้นแหละ
หลับแล้ว
เครื่องบิน เครื่องบิน
หนูไม่มั่นใจเลย
มาแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้ว ยุงออกแล้ว มาเลยจ้า จ้าขากลับยอมด้วยจ้า
เรียบร้อย
ต้องตาม พาไปหมู่ลูกพวก โอ้สิบสองโลแล้วติบุ กูละสิบสองหนูที่เขาละ กินเขา
มาคือคนไปเที่ยวแล้วก็เมาแท้
ไปกินข้าวสากหัวนี่ กินในกระโดงกินคักกินแน่ บ่เป็นหยัง จากแนว ก็แข็งแรงที่ไหน
<laughs> แบกจอบหยุดกลับบ้าน
ได้แบกกลับ เต้นหนาห้านอยู่ดีๆค่ะกลับแบกกลับเถอะ
อาบน้ำแต่งตัวค่ะ ต่อ วันนี้ที่ โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง พระรามสามนะคะ
ใจจะหนึ่งบ่
เสียงแหบ เพราะว่า อากาศที่นู่นเย็นด้วยค่ะ แล้วก็ วันที่อยู่ โกโคส ค่อนข้างที่จะ พอเครื่องเสียงมันอยู่ต่างประเทศเนาะ เสียงมันก็น้อยจังซี้นะ แต่ว่าแบบสนุก สู่น้ำข้นกระมวล เวลาที่นู่นแบบ เร็วมาก แป๊บเดียว
เนาะ
แต่อากาศดีมันสดชื่น มันสิบ่มี มันสิบ่ได้กลิ่นอิหยังเลยแหม มันสิเย็นเย็น
คือ
มันสิเป็นเย็นเย็น อืม
เป็นคืออยู่เขานี่บ่
แม่นอยู่เทิงเขาแม่น
อืม
กลิ่นอากาศแบบธรรมชาติ
อืม ไปต่างประเทศ ดีเนาะ
เรียบร้อย
อืมค่ะพี่น้อง
โอเคค่ะ
ค่ะ
เจอกันนะคะ พาน้องไปนอนแล้ว
จ้ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ